สวัสดีค่ะ พามาเมืองอาหาร ตอนนี้ก็รอถวายภัตตาหารเช้านะคะ นี่ อันนี้คุณแม่ที่วัดบ้านโคกก่อง
นี่ไปทานลูกก่อน
สวยงามสวยงาม
มาไทยหนีแล้วหรือคะ มานั่งไทยหนีแล้ว
จ้ะ ก็เตรียมภัตตาหารเช้านะคะ สาธุ ไทบ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในครัว ก็กำลังเตรียมอาหาร ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่กำลังเตรียมอาหารนี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีผ้าป่ามาจากขอนแก่น ต้อนรับผ้าป่านั่นค่ะ วันนี้มีผ้าป่าด้วยนะ อันนี้ของหวาน ก็เตรียมเอาไปถวายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเจริญพุทธมนต์อยู่นะคะ อยู่บนศาลา ก็เป็นบริเวณด้านหลังของศาลาของวัดนะคะ นี่ก็ศาลาหลังใหญ่ ร่มรื่นมากค่ะ ตรงวัดที่นี่ก็มีตำนานนะคะ มีตำนานก็คือ ขุดพบพระใหญ่นะคะ ก็คือท่าน เดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูนะคะ ไปดูว่าตรงที่ท่านเขียนไว้เนาะ เพื่อจะให้ คนที่มากราบไหว้หรือ ที่เข้ามาในวัดแห่งนี้นะคะ ได้รู้ว่า สถานที่แห่งนี้และก็พระที่ ขึ้นมานะคะ ที่ขึ้นมาจาก น่าจะเป็นจากดินนะ ตอนนี้กำลัง หาข้าวปลาอาหารนะคะ ไปถวาย ภัตตาหารเช้า อนุโมทนาบุญกับ คุณแม่ๆนะคะ เอาบุญร่วมกันค่ะ เอาบุญร่วมกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ มาอนุโมทนาบุญ ตอนนี้ก็กำลังถวายภัตตาหารเช้าเจ้าค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญ จงไปเอาไปนะ ขึ้นไปเอาข้าวไปใส่ค่ะ เอาไปเอาหม้อข้าวไปเอาโถข้าวไปช่วยหน่อยไป เอาบุญเอาบุญ มาเข้าไปแล้ว ไปเลยคุณ ไปถวายก่อนเนาะ
เขาใส่นอกมันเขา
โหลข้าวไง
เป็น12พา
พอหรือยัง
บ่
นี่ไง ครบหรือยัง
ตักอยู่นี่ก็ได้ไป
เอาข้าวเจ้า
นี่แม่นี่แม่นี่ เปิดเบิ้ง
ยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนเอาไปอีกไหมอ่ะ
หวานหวานหวานจัดแบบเขานะ
สาธุโมทนาบุญ เอาไปโลดยกไปโลดไป
ยกไปเลยมันแป้งไว้หมดแล้ว
เพราะว่ารีบลง
ยกไปใส่นอนจะยกไปไหน
ยกไป
สาราบอก
ศาลา
แม่แม่
ไปศาลา โมทนาบุญ
เขานี่เอตักเขา
สาธุสาธุสาธุ
ไปเอาจานมาตัก
นี่ชุดนี้
เอามาแบบ
อันนั้นพอละติบาท
สามจาน
ตอนนี้กำลังถวายนะคะ ที่สันอยู่บนศาลาก็มีนะคะ ที่สันอยู่ข้างล่างก็มีนะ ก็อยู่ที่ ความสะดวกของท่าน โมทนา
ข่อยว่าดี
น้ำบะฮุ้งจานมันจืดแล้วมันแก่เทีย แก่หมดเลย
มานี่เข่าดิ
สาธุสาธุ
เข่านี่
กับเขาบ่อืดบ่อยากค่ะกับเขาไทยบ้านเฮา สาธุสาธุโมทนาบุญ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวมีสองกล่องนะ ข้าวเหนียว
เอาเดี๋ยวที่หนึ่งเอามาถวาย